สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ในกิจกรรม Top Up นะคะ เด็กๆ คุณครูมีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็กระดาษสีแดง เราจะมาทำเป็นลูกเจี๊ยบกันนะคะ วิธีการประกอบลูกเจี๊ยบไม่ยากเลยค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆวางกระดาษสีเหลืองนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นหงอนของลูกเจี๊ยบค่ะ ก็ให้เด็กๆทากาวบริเวณนี้เลยนะคะ บริเวณที่เป็นเส้นตรงด้านล่างนี้เลยค่ะ ทาตรงสีแดงเลยนะคะลูก เด็กๆทาไปเลย แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเด็กๆก็เอาตรงที่เด็กๆทากาวเนี่ยค่ะ ไปวางติดข้างหลังลูกเจี๊ยบแบบนี้เลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้น ตรงนี้จะเป็นปากของลูกเจี๊ยบนะคะ เด็กๆพลิกกลับมาด้านหลังค่ะ ด้านที่เป็นสีเทานะคะ ทากาวลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้จะเป็นปากลูกเจี๊ยบ เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกะระยะได้นะคะ ว่าจะวางปากไว้ตรงไหน คุณครูวางไว้ตรงนี้ นี่เสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่เด็กๆทากาวเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆต้องปล่อยให้เขาแห้งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งลูกเจี๊ยบน่ารักของเรากันค่ะ ไปเราจะมาตกแต่งลูกเจี๊ยบกันนะคะ การตกแต่งลูกเจี๊ยบไม่ยากเลยค่ะ เราจะมาวาดตาให้ลูกเจี๊ยบนะคะ ตาลูกเจี๊ยบจะมีสองข้าง ให้เด็กๆวาดกลมๆ ข้างที่หนึ่ง ต่อไปข้างที่สองแบบนี้นะคะ แล้วก็วาดวงกลมวงเล็ก ทั้งสองข้างเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็ระบายสีดำลงไป แบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ และเดี๋ยวคุณครูจะเติมขนตาให้ลูกเจี๊ยบเพิ่มอีก นี่ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เพิ่มแก้มให้ลูกเจี๊ยบอีกนิดนึงนะคะ นี่ก็จะได้ลูกเจี๊ยบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราตกแต่งหน้าไก่เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการประกอบนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ทากาวบริเวณแกนกระดาษทิชชู่นะคะ ทาแบบนี้เลยนะคะ ตรงไหนก็ได้นะคะลูก หลังจากนั้นค่ะ ให้เด็กๆค่ะ คว่ำ หน้าไก่ลงแบบนี้ แล้วก็ติด ลงไปเลย นะคะ เด็กๆต้องจับไว้ก่อนหรือวางไว้ก่อนนะคะ จนกว่ากาวของเราจะแห้งนะคะ แล้วเราก็จะได้ที่ใส่ดินสอแสนสวย เดี๋ยวเด็กๆมาดูที่ใส่ดินสอแสนสวยของคุณครูกันนะคะ ว่าเป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กิจกรรม Top Up ในวันนี้สนุกไหมคะ เด็กๆอย่าลืมส่งรูปภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ